ค่ะกองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าได้ 700,000 เม็ดในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กองกำลังผาเมืองโดยพลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกฐานพัฒน์แสงนาครองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุและตรวจนับของกลางพร้อมทั้งชี้แจงให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนบริเวณพื้นที่เกิดเหตุค่ะ
จากกรณีเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 15 นาฬิกากองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพ จัดกำลังพล 1 ชุดปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด บริเวณช่องทางดอยอุ่น บ้านขุนมาว ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 6 คนสะพายเป้ จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด ยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ทำให้เกิดการปะทะกันประมาณ 10 นาที จึงได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเพิ่มเติมพบกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน 4 กระสอบ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้าประมาณ 700,000 เม็ดจึงได้นำของกลางทั้งหมดส่งสถานีตำรวจภูธรฝางเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
700,000 เม็ด